เมนูกิมจิต้นหอมกับผัดเส้นนะครับผม กิมจิต้นหอมที่ทำวันก่อนนะครับ อู้ กินยากมากเลย มันพันกัน ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ ทำเยอะ แล้วเวลา มันหมักกันนะครับเวลามันจะเป็น กลิ่นมันแรงมากมันเหม็น แต่พอมัน หมักหมมมันหมัก เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันอร่อย อร่อยนะ ตอนนี้แฟนกินเยอะไม่ได้เพราะว่า ให้นมลูกอยู่แล้วก็ ถ้ากินเยอะลูกก็ท้องอืดมีปัญหาท้องอืด วันต่อไปว่าจะทำ ขนมปังเนื้อฟู จะทำไส้ลูกเกดครับ พอดี ไอ้ตัวเล็กมันชอบมากอะ กินแต่ขนมปัง ขนมปังหมดไปแล้วทำ2 วันหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งปัญหาคือ กินไปแล้วติดฟัน ไม่เหมือนผักกาดนะ ผักกาดอร่อยกว่านะ กินง่ายกว่า <coughs> กินง่ายกว่าอร่อยคนละแบบ แล้วก็ตอนเวลามันหมัก กลิ่นมันไม่เหม็นไว้ อันนี้กลิ่นทะลุกำแพงอ่ะกลิ่นทะลุตู้เย็นอ่ะ อร่อย ยิ่งกับนมจีนยิ่งเข้ากันนะครับ แบบว่า หยุดไม่ได้เลย เนี่ยมัน เส้นมันจะพันไอ้ใบมันจะพันกันนะ กินยาก แต่ว่ามันก็อร่อยนะอร่อยอีกแบบนึง แต่มันเหม็น ทำเยอะไป ทุกครั้งทำ เป็น ผักกาดประมาณ 80% แล้วก็อันนี้ อีกประมาณ 10% แล้วก็ที่เหลือ 10% ก็จะเป็น หัวไชเท้าแล้วก็แครอท แต่อันนี้ ดีมากอันหนึ่งคือ ผมไอนะ <coughs> มีอาการไอแต่ไม่เป็นไข้ คันลงไปในลำคอ แต่ว่าไม่ได้ลงปอด แต่มันคันไปแถวๆเกือบจะถึงปอดนะ คันเป็นจุดยิบยับยิบยับยิบยับเลยแล้วก็ น้ำลายเหนียวๆขึ้นมาตรงที่ บางที คันขึ้นมาตามลำคอแล้วก็มาคันที่ลิ้นด้วย ไปซื้อ อะม็อกซี่นะยาฆ่าเชื้อมา กินหมด2แผงก็ไม่หาย ก็ยังมีอาการคันอยู่ดี ครั้งก่อนๆนู้นน่ะกินแล้วหายอย่างนี้ น่าจะดื้อยาหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า ตอนแรกที่มันคันน่ะ ไปอมยาที่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อครับ อมอยู่2 สัปดาห์ เพราะว่าอมไปแล้วมันชุ่มคอแล้วว่ามันก็หาย ตอนนั้นนะพอหมดฤทธิ์ยามันก็กลับขึ้นมาอีกคิดว่าตอนนี้ มันช่วยอาการได้แป๊บหนึ่งแต่ว่า ผลลัพธ์คือมันทำให้ ดื้อยา พอกินอะม็อกซี่ลงไป เหมือนจะไม่มีผลเลยคือมีผลดึงอยู่น้อยเดียว กินจนหมด2แผงก็ไม่หายครับแต่พอ วันนั้นมาทำไอ้ตัวนี้ครับเอา ขิงไปปั่น หนึ่งหัวใหญ่ๆประมาณเนี้ย ก็วันแรกกินเข้าไปก็คอโล่งเลยร้อนร้อนซูซ่าเลย แล้วก็ วันแรกยังไออยู่วันที่2อาการไอเริ่มลดลง วันที่3มาเริ่มหยุดแล้วไม่ไอแล้ว มาถึงวันนี้ก็ไม่ไอแต่ว่า เวลาโดนแอร์อากาศเย็นๆนะ จะมีอาการคันคอขึ้นมานิดหน่อย จริงๆมันน่าจะตัดครึ่งหรือเปล่าไม่มั่นใจ อันนี้เป็นน้ำนี้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เพราะว่ากินไม่ทัน ถ้าไว้ข้างนอกเนี่ย มันเปรี้ยวมาก ความจะเสียเอาไปใส่ตู้เย็นพอใส่ตู้เย็นออกมา มันจะเป็นน้ำอย่างเงี้ย ออกเผ็ดหน่อยนึง ครั้งต่อไปผมตั้งใจว่าถ้าทำอันนี้จะทำเป็นน้ำพริกเหมือนน้ำพริกไอเขาเรียกอะไรอะ เหมือนน้ำพริกที่กินกับ ปลาเผาอะ ผมว่าน่าจะอร่อยเพราะว่า เมื่อวาน กินกับปลาเผา แล้วก็ขนมจีนนะครับโอ้แบบ ปลาเผาหมดไปครึ่งตัวเลยอร่อยมาก สำหรับคนที่รอฟังไทม์ไลน์ EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอก่อนสัก 2-3 วันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ เรียบเรียงเลยยังไม่ได้เรียบเรียง เดี๋ยวมันจะข้ามไปข้ามมาไม่น่าฟังอีก <coughs> พอดีมันเป็นวันหยุดยาวอ่ะลูกก็หยุดด้วยก็เลยไม่มีเวลา นึกว่าจะหมด สงสัยจะอีกคาบหนึ่ง เพราะว่าแฟนไม่ไหวละ กินเข้าไปแล้วลูกท้องอืด มันตอนนี้มันเปรี้ยวมาก นี่มันกินยาก จริงๆมันต้องตัดหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัดครึ่งหรือเปล่า เหมือนจะกัดโดนหินไม่รู้มาจากไหน เผ็ดนะเนี่ยเผ็ดมาก มันต้องกินกับข้าว กุ้ยช่ายนี้ กุ้ยเอ้ยไม่ใช่กุ้ยช่ายอะไรเขาเรียกอะไร หัวไชเท้าอร่อยมากหัวไชเท้า ยิ่งเปรี้ยวยิ่งอร่อย แต่ว่า แครอทนี้ ไม่ค่อยชอบอ่ะ <laughs> มันเป็นยังไงไม่รู้ อืม พรุ่งนี้ก็จะลงเป็น ทำขนมปังนะครับ ขนมปัง เนื้อฟู ไส้ลูกเกด พรุ่งนี้จะทำให้ ลูกชายกินนะชอบมากเลย แล้วก็ จะเพิ่มยีสต์เข้าไปเป็น3เท่าเลย เหมือนยีสต์มันทำงานไม่ค่อยดี มันเก็บไว้เป็นปีแล้ว มัน เคยเปิดไว้แล้วก็เก็บเอาไว้นะ น่าจะ ประสิทธิภาพมันก็ดี เดี๋ยวก็จะเอา คว่ำให้มันหมด ขวดเลย แล้วก็จะได้ซื้อขวดใหม่มา ครับสำหรับ รีวิว กิมจิต้นหอมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ